สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวข้างนอกนะคะ เรามาทิ้งขยะค่ะ ก็เลยพามาเที่ยวข้างนอกนะคะ โอ้ ดูเครื่องบินอะ ดูเครื่องบินก็ปล่อยควันอะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ อยากให้เห็นค่ะ ตอนนี้ไม่มีเมฆหมอก ไม่มีอะไรมาปิดบังท้องฟ้าสีครามสวยมาก สวยจริงๆค่ะ เพราะว่าเข้าหน้าเดือนนี้ก็จะเริ่มใบไม้ผลินะคะ แต่ตอนนี้หิมะก็ยังละลายไม่หมดเนาะ นี่ยังแข็งโป๊กเป๊กอยู่อย่างนี้นะคะ เดินก็ต้องระมัดระวัง ก็อยากจะให้ชมบรรยากาศสวยงามมากค่ะวันนี้ ธรรมชาติเงียบสงบมากตรงนี้ นักเรียนปิดเทอมนะคะ ก็เลยไม่มีเสียงเจี๊ยวจ๊าวรบกวนเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่เราอยากให้เห็นเนาะ ข้างหน้าโรงเรียนเลยนะ ทางเข้าตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้างๆโรงเรียนที่จอดรถ แล้วก็เป็นหมู่บ้านอยู่รอบๆบริเวณนี้ ตึกนี้ก็เป็นตึกที่เขาสามารถทำงานฝีมือเนาะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นธรรมชาติเงียบสงบ เสียงนกเสียงกา แล้วเราก็มาให้ดูเครื่องบินบินนะ แล้วก็จะมีรังนกเนาะนี่ รังนกใหญ่มาก ไม่ทราบนกอะไรเนาะ นี่ รังนกทำรังอยู่ข้างบนต้นไม้ หน้าหนาว หนาวไหม อันนี้เราไม่ทราบค่ะ ก็น่าจะหนาวเนาะ นะ จะมีนกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นรังของนกตัวนี้เนาะ เนี่ย ตัวหนึ่ง นี่อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้ นี่ค่ะ ธรรมชาติ รังนกอันนี้ใหญ่มากมาย ใหญ่มากค่ะ เห็นไหม รังใหญ่มาก แล้วก็เป็นธรรมชาติข้างหน้าโรงเรียนตรงนี้เนาะ พวกนี้จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้พวกนี้จะเป็นดอกหมดเลยนะคะ ที่เห็นเห็นอยู่จะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็รอบๆหมู่บ้านก็ รอบๆโรงเรียนก็จะเป็นหมู่บ้านรอบหมดเลยนะคะ เงียบสงบสดชื่นมาก ขอยืนอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาชมรังนกอยู่บนยอดไม้ นี่นะคะ นี่ค่ะ รังนกนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวก็ใบไม้ก็เริ่มผลินะคะ ดอกไม้ก็เริ่มออกดอกเนาะ นี่รังนกค่ะ รังนกสวยงามมากค่ะ เราก็พามาชมรังนกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถเนาะ ข้างนอกก็เป็นหมู่บ้านรอบๆอพาร์ตเมนต์เล็กๆ สำหรับคนที่เศรษฐกิจอาจจะไม่รวยนัก เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ช่วงนี้ก็นะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมรอบๆบริเวณข้างหน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็รังนก สวยๆ ดูสิ โอ้ยเนาะ แล้วก็แม่เขาก็อยู่บนยอดตรงนี้เนาะ ตอนนี้เขาก็บินหายไปแล้ว นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม